ชักไม่แน่ บ๊อบอารัมอาจเปลี่ยนคู่ชกของเจอร์วินอันคาฮาร์ดแชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ในไฟเดือนตุลาคมนี้เป็นโจชัวฟังโกแชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งอันคาฮาร์ดก็ถูกใจพออยากล้มแชมป์อยู่แล้วถ้าหากได้เป็นแชมป์โลกรุ่นนี้สัก สอง หรือ สาม เส้นก็จะข้ามรุ่นไปล่าแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวตต่อไปนั่นเองรอคอนเฟิร์มอีกครั้ง ข่าวที่สองคาร์ล แฟมตันมั่นใจผมสามารถเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของไอร์แลนด์ได้เผยเหตุผลที่ยังตั้งหน้าตั้งตาพิสูจน์ตัวเองต่อไปแล้วสำหรับคาร์ล แฟมตันอดีตแชมป์โลกสองรุ่นจากไอร์แลนด์เหนือนั่นก็คือเขาอยากเป็นยอดมวยเบอร์หนึ่งของไอร์แลนด์นำหน้าทุกๆคนจากถิ่นนี้ไม่เว้นแม้กระทั่งบาร์รี่แม็กควายอาจารย์ของเขาซึ่งมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทโดยคาร์ล แฟมตันได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ยังมีคนกังขากันอยู่ว่าผมเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของไอร์แลนด์หรือเปล่าแต่ถ้าผมกลายเป็นแชมป์โลกสามรุ่นได้แล้วก็ทุกข้อสงสัยก็จะกระจ่างผมจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของไอร์แลนด์อย่างเต็มตัวสตีฟคอลลินเหนือกว่าบาร์รี่แม็กควายเหนือกว่าแคที่เทเลอร์เหนือกว่าทุกๆคนเลยสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจเกี่ยวกับตัวเองก็คือผมเป็นคนพูดจริงทำจริงมาตลอดกับเป้าหมายนี่ก็เหมือนกันผมทำมันได้แน่ไม่ใช่แค่ออกมาพูดเล่นตอนนี้ผมก็ครองแชมป์โลกมาสองรุ่นแล้วเหลืออีกแค่รุ่นเดียวความฝันของผมก็จะเป็นจริงคาร์ล แฟมตันกล่าว ข่าวที่สามดิมิทรี บิวอลเจ้าของแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะขึ้นชกไฟหน้าตอนใกล้จะสิ้นสุดปีนี้โดยผู้จัดการของบิวอลได้กล่าวว่าการเจรจาสำหรับไฟหน้ากำลังดำเนินการอยู่มันมีแผนการที่จะให้บิวอลขึ้นชกตอนใกล้จะสิ้นปีนี้วาดิม คอนีลอฟผู้จัดการของบิวอลกล่าวโดยดิมิทรี บิวอลนั้นขึ้นชกครั้งสุดท้ายตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วในไฟที่เขาเอาชนะเลนิน คาร์ทินโลและก่อนหน้านั้นเมื่อเดือนมีนาคมของปีที่แล้วเขาก็เอาชนะอดีตแชมป์โลกอย่างโจสมิธจูเนียร์ในตอนนี้เขาขึ้นชกแล้ว สิบเจ็ด ไฟชนะทั้ง สิบเจ็ด ไฟและเป็นการชนะน็อกถึง สิบเอ็ด ไฟนั่นเอง